พอผิวเรานะคะมันเริ่มยืดมันต้องเสียเงินเยอะแล้วก็จะกู้ยากกว่าเดิม คือถ้าคิดว่าจะรอให้หน้าหย่อนคล้อยก่อนนะแล้วค่อยยกกระชับคือบอกเลยค่ะว่ามันเป็นความพลาดครั้งใหญ่มากๆ หลายคนนะคะคิดว่าหัตถการยกกระชับเนี่ยยังไม่จำเป็นรอให้มีปัญหาเยอะๆแล้วทำเนี่ยจะได้เห็นผลชัดๆจะได้คุ้มอันนี้บอกเลยว่าพลาดถ้าเกิดรอจนถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยแล้วค่อยกลับมาแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องเสียเงินเยอะแล้วก็จะกู้ยากกว่าเดิมพอผิวเรานะคะมันเริ่มยืดนะคะมันมีความหย่อนคล้อยของอิลาสตินนะคะมีความลดลงของคอลลาเจนใต้ผิวหนังซึ่งถ้าเราเริ่มมีการหย่อนคล้อยนะคะหัตถการเหล่านี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเติมคอลลาเจนเติมอิลาสตินแล้วก็ทำให้ชั้นผิวของเราเนี่ยหนาตัวแล้วก็แข็งแรงขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยการทำเนิ่นๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการ boost กลับมาทำให้การหายไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปเยอะปัจจุบันนี้นะคะมันเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่าการทำ preventive aesthetic ค่ะทำก่อนที่จะมีปัญหาเยอะคืออาจจะไม่จำเป็นต้องทำตั้งแต่เด็กนะคะไม่ใช่แบบทำตั้งแต่ สิบสอง แต่ว่าพอเรารู้ว่าผิวเราเนี่ยมีเริ่มมีการ aging change แล้วเนี่ยสามารถเริ่มทำได้เลยแล้วก็ทำน้อยๆนิดๆหน่อยๆไม่ต้องทำเยอะนะคะค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อผิวของคุณนะคะจะได้สวยตึงมีเสน่ห์ตลอดเวลาได้เลยค่ะ